โอปป้าสั่งอะไรมาอีกแล้วคะเนี่ยมากมาย
สั่งเซ็ตสุดคุ้มจากโค้กมาลุยกันครั
อืม
บ
สั่งยังไงคะเนี่ย
เข้าแอป foodpanda เลยครับนี่ฮะมามาดูวิธีการสั่งกันนี่ครั
อ่ามาดูวิธีการสั่งนะจ๊ะยังไงจ๊ะ
บ เข้าแอปเข้าแอป foodpanda นะครับแล้วก็เลือกที่สั่งอาหารนะครับนี่ฟึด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 ตืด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 พอเข้ามาปุ๊บก็เลือกไปเลยนี่ครับ
ตืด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  อ๋อจะมีมาอ่านี่ไงเซตนี้นะค่ะ
นี ใช่ฮะในนี้จะมีร้านค้าให้เลือกเยอะแยะมากมายเลยนะครับสามารถเลือกได้เลยว่าอยากกินร้านไหนแบบไหนยังไงส่วนทางเรานั้นก็ต้องแบบแซ่บๆสิครับนี่
ตามนี้จ้ะ
ใช่ฮะฟินแน่นอน
มีอะไรแซ่บบ้างคะคุณ เดี๋ยวให้ดูก่อน โอ้โห
ใช่
โอ้โห
มีโหไก่ย่างมีตับหวานมีลาบมีเนื้อย่างมีส้มตำมีมีอ่อมมีโอ้โหสารพัดปลาเผาครบๆครับ
โอ้โห บ้าจริง
น้ำตกผ้าขี้ริ้วก็มานะจ๊ะ
เลยไหมคะ
เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครั
ให้อบเริ่มนะคะว่าดีจะได้กินบ้างอะจ๊ะ
บ ถูกต้องฮะอยากกินมากเริ่มแรกนะครับนี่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 น้ำตกน้ำตกผ้าขี้ริ้ว
อะไรคะ อยากกินมากเนี่ยฉันนะ
น้ำตกผ้าขี้ริ้วของเราอือหือมันกรึบแน่นอน
ผ้าขี้ริ้วเป็นอะไรที่แบบ
น้ำลายไหลลุยฮะ
อมเห็นไม่ได้นะคะ ต้องกิน
เกินต้านมากตอนนี้ใส่ขมมาด้วยแซ่บสุดๆหืม
บ้าจริง
ชอบมากบ้าจริงบ้าจริงๆหืมนี่
นี่คืออะไรคะคุณบอกด้วยค่ะ
เนื้อย่างเนื้อย่างเนื้อย่างหืมเนื้อย่างนะฮะ
นี่ก็ให้มาเยอะแยะอย่างนี้เลยเหรอในหนึ่งที่
ฉันสั่งมาสามที่
อ๋อ ถึงว่า
อื เนื้อย่างนะครับ
สั่งมาเยอะแยะมากมายไปหมดคืออะไรสิ
เฮ้ยอร่อยจริง มาลุยครับ
บางทีโฟกัสโฟกัสไม่ทันนะคะ คุณกินไวมากนะคะคุณคะ
ฟินมากเลย อืมตับหวานอืมดูแบบ
อุ้ยอันนี้ อันนี้ดูฉ่ำ
อืมฉ่ำโบ๊ะมาก
เออ นั่นน่ะดิ
อืม
ฉ่ำด้วย แซ่บด้วยเผ็ดด้วยอย่างเงี้ยเหรอ
ลุยครับ
เสียงฟาบเข้าไปนะคะ ยังไงคะคุณ
ตับกรึบมากเลยอ่ะ
หน้าตาตื่นตะลึงนะคะ
อร่อยมากฟินหนักมากเลยอ่ะโปรดีมีส่วนลดชอบจริงๆฟินมากๆนี่นี่นี่
อะไรคะคุณ
สั่งให้คุณว่าดีให้กินไม่ดูซุปหน่อไม้
อีกแล้ว
อือหือนี่นะฮะ
ซุปหน่อไม้ว่าดีชอบ
ใช่ครับมา
โอ้โห นี่ชิมเหรอคะ กินไปครึ่งจานจ้ะ
นี่ผมมีเบิ้ลสไปให้คุณครับลุยฮะ
โอ้โห เก็บเข้าไปให้หมดด้วยค่ะคุณ
สุดมากเลยอ่ะนี่ถือผ่านผ่านไม่ได้นะครับ
อะไรคะ
กับปูปลาร้า
โอ้โห ดูสี ดูสีนะจ๊ะ
นัวๆร้านนี้อีสานแท้ๆแน่ใจได้
แซ่บเวอร์
เส้น
ปลาร้าคักๆเลยอ่ะ
คักๆครับมาฮะลุยฮะ
คุณรอโฟกัสจากดิฉันด้วยนะคะ
สุกกลับมาก โอ้คุณไม่ดีโคตรฟินเลยอ่ะ
อือหือ
นี่ นี่ฮะ
คืออะไรคะบอกสิคะคุณ
น้ำตกเนื้อย่างครับผม เมนูแซ่บๆแบบนี้นะครับฟินถึงใจมากมาครับลุยฮะ แล้วเวลากินเมนูอีสานนะฮะ ตรงนี้ครับโค้กเข้ากันเข้ากัน
ต้องตบด้วยโค้กเหรอคะ
อืมแบบนี้ ลุยครับ
โอ้ต้องอ้าขนาดนี้ไหมคะคุณ
มันฉ่ำชื่นใจสุดๆ
นี่อ้าเห็นเป็นแปดบ้านแล้วนะคะคุณ
เปรี้ยวหวานเค็มเผ็ดมีความซ่าตบตบท้ายมาลงตัวมากๆครับฟินจริงๆหนักหน่วงมาก
และในช่วงพิเศษนี้นะคะ มีได้รับเงินคืนด้วยนะ หนึ่งร้อย บาทนะคะสำหรับการสั่งซื้อครั้งถัดไป เมื่อสั่งเซ็ตสุดคุ้มจากโค้กครบ สามร้อย บาทนะคะ สิทธิ์มีจำนวนจำกัดนะจ๊ะ
ใช่ฮะ
และที่พิเศษยิ่งกว่านั้นนะคะ เฉพาะวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะ ช่วงเวลา ห้าโมงเย็นถึง สองทุ่มนะคะ รับเงินคืน หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท สำหรับการสั่งซื้อครั้งถัดไปเมื่อสั่งเซ็ตสุดคุ้มจากโค้กครบ สามร้อย บาทนะจ๊ะ
ใช
แต่อันนี้คือสิทธิ์มีจำนวนจำกัดนะคะ
่
ห้าร้อย สิทธิ์ต่อวัน ใช้สิทธิ์ได้หนึ่งสิทธิ์ต่อวันต่อผู้หนึ่งผู้ใช้นะคะ แล้วก็มีโค้ดส่วนลดด้วยนะจ๊ะ
นี่ฮะ ปลาเผาแซ่บๆนะครับกินเป็นเมี่ยงนะ ใส่ไปในนี้นะครับ ลุยฮะ
อาจจะไม่ insert เมี่ยง ไม่ต้องหรอกค่ะ insert เข้าปากไปเลยนะคะ
อืม
ไม่ต้อง insert ภาพอาหารนะคะ
ดีมากเลยโคตรฟินทุกคนสามารถติดตามข่าวสารและโปรโมชั่นต่างๆของทาง foodpanda ได้ที่ Facebook Group foodpanda นะครับสุดยอด เฉียบ